Powerful Mind by Nikki Blue Angel ยินดีต้อนรับสู่หนังสือเสียงเพื่อพัฒนาตนเอง วันนี้นำเสนอกฎสำคัญสู่ความสำเร็จ จงคิดบนกระดาษ คุณต้องกำหนดเป้าหมายของชีวิตในแต่ละด้านให้ชัดเจน ความชัดเจนเป็นแก่นของการเพิ่มประสิทธิภาพเลยก็ว่าได้ สาเหตุที่บางคนทำงานเสร็จมากกว่าในเวลาที่สั้นกว่าใครหลายๆคน เพราะพวกเขามีเป้าหมายและจุดประสงค์ที่ชัดเจน ยิ่งคุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ และขั้นตอนที่ต้องใช้เพื่อให้ไม่ได้มันมามากเท่าไหร่ คุณก็จะเลิกผัดวันประกันพรุ่ง และทำงานตรงหน้าให้เสร็จลุล่วงได้ง่ายขึ้น กฎสำคัญสู่ความสำเร็จ จงคิดบนกระดาษ สูตรอันทรงพลังที่คุณสามารถนำไปใช้กำหนดและบรรลุเป้าหมายได้ตลอดชีวิต ประกอบด้วย 7 ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคุณให้มากขึ้น 2 หรือ 3 เท่า ด้วยการทำตาม 7 ขั้นตอนในต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ตัดสินใจให้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร คุณอาจจะตัดสินใจด้วยตัวเอง หรือไม่ก็นั่งคุยกับหัวหน้าหรือเมนทอร์ของคุณ เกี่ยวกับเป้าหมายและจุดประสงค์ของคุณ จนกระทั่งคุณเข้าใจอย่างกระจ่างชัดว่าเขาคาดหวังอะไรจากคุณบ้าง และจะจัดเรียงลำดับความสำคัญอย่างไร ขั้นตอนที่ 2 เขียนมันออกมาให้คุณคิดบนกระดาษ เมื่อคุณเขียนเป้าหมายให้เขียนอย่างชัดเจน กระจ่างแจ้ง และจับต้องได้ คุณจะต้องสร้างสิ่งที่คุณสามารถมองเห็นและสัมผัสได้ ในทางกลับกัน เป้าหมายที่ไม่ได้เขียนออกมา จะเป็นเพียงแค่ความฝันและจินตนาการที่ปราศจากพลังใดๆ กลังแต่จะนำไปสู่ความสับสน ความคลุมเครือ การหลงทาง และความผิดพลาดมากมาย ขั้นตอนที่ 3 กำหนดเส้นตายให้เป้าหมายของคุณ กำหนดเส้นตายย่อยๆ หากจำเป็น เป้าหมายที่ไม่มีเส้นตายจะขาดความเร่งด่วน ปราศจากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เมื่อไม่มีเส้นตายที่ชัดเจน และไม่มีหน้าที่ที่รับผิดชอบว่าจะต้องทำให้เสร็จ การผัดวันประกันพรุ่ง และทำอะไรแทบไม่เสร็จเลยสักอย่างก็จะเกิดขึ้นแน่นอน ขั้นตอนที่ 4 ระบุสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายออกมาเป็นข้อๆ เมื่อนึกอะไรใหม่ๆได้ ให้เขียนออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วคุณจะมองเห็นเป้าหมายและจุดประสงค์ในภาพรวม มีเส้นทางให้ก้าวเดินไปข้างหน้า เมื่อคุณระบุเป้าหมายออกมาอย่างชัดเจน และลงมือทำตามนั้นแล้ว ก็ย่อมมีแนวโน้มสูงขึ้น ว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 5 เปลี่ยนสิ่งที่ต้องทำให้อยู่ในรูปแบบของแผนงาน จัดเรียงสิ่งที่ต้องทำตามความสำคัญ ใช้เวลาไตร่ตรองสัก 2-3 นาทีว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง สิ่งใดที่ต้องทำทันที สิ่งใดที่เก็บไว้ทำทีหลังก็ได้ วิธีการที่ดีที่เห็นชัด อาจวาดภาพบนแผ่นกระดาษให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างด้วยการใช้สี่เหลี่ยม วงกลม เส้นตรง และลูกศร เพื่อแสดงความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่ต้องทำ แล้วคุณจะตะลึงว่าการบรรลุเป้าหมายนั้นง่ายดายแค่ไหน เมื่อคุณแยกมันออกมาให้เป็นงานชิ้นเล็กชิ้นน้อย เมื่อมีเป้าหมายที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร รวมถึงแผนที่งานชัดเจน คุณจะทำงานได้มากขึ้น และมีประสิทธิภาพกว่าคนที่มีเป้าหมายอยู่แต่ในหัวเท่านั้น ขั้นตอนที่ 6 ลงมือทำตามแผนทันที จงทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรก็ได้ แผนงานธรรมดาธรรมดาที่ถูกนำไปใช้อย่างจริงจังนั้น ย่อมดีกว่าแน่นอน เหนือกว่าสุดยอดแผนงานที่ถูกนำไปวางไว้บนหิ้งอย่างชนิดที่เทียบกันไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ไม่ว่าในเรื่องใดก็ตาม การลงมือทำถือเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ ขั้นตอนที่ 7 ตั้งใจอย่างแน่วแน่ถึงการลงมือทำอะไรบางอย่างทุกๆวัน เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น ควรทำให้เป็นกิจวัตร ตัวอย่างเช่น คุณอาจกำหนดจำนวนหน้าของหนังสือที่ต้องอ่านให้จบ จำนวนลูกค้าที่ต้องโทรหา จำนวนชั่วโมงที่ต้องออกกำลังกาย หรือจำนวนคำศัพท์ของภาษาใหม่ที่ต้องการเรียนรู้ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ห้ามพลาดแม้แต่วันเดียว เพราะฉะนั้นจงก้าวไปข้างหน้าเสมอ เมื่อคุณเริ่มย่างเท้าออกไป จงเดินไปเรื่อยๆ อย่าหยุดยั้ง ด้วยการตัดสินใจและการรักษาวินัยเอาไว้ คุณจะบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองได้ ชนิดที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน วันนี้ Powerful Mind สวัสดีค่ะ